วันนี้ต้องบอกตรงๆว่าคนที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้สำเร็จคือพรรคแกนนำรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นพรรคอื่นก็คือต้อง ช่วยต้องดันต้องก่อให้เกิดต้องสนับสนุนแต่พรรคที่จะชี้ขาดว่า แก้ได้ไม่ได้คือพรรคภูมิใจไทยขออนุญาตเอ่ยนามทำไมถึงบอกแบบนั้นหนึ่งวันนี้ท่านเป็นแกนนำรัฐบาลแล้วท่านก็รวบรวมสมัครพรรคพวกมีมือ เยอะขึ้นทุกวันก็อาจจะเป็นเสียงข้างมากในเร็วๆนี้และที่สำคัญที่สุด รัฐสภาเป็นคนชี้ขาดฉบับนี้ก็รัฐสภานะ ฉบับหน้าที่เราจะ มีสสรไปแล้วสุดท้ายก็มาที่รัฐสภาคนชี้ขาดก็คือสวด้วยท่านสวท่านก็ ไม่มีพรรคไม่มีมติพรรคเราก็เดาใจท่านยากไม่รู้ว่าท่านจะ ให้ผ่านไม่ให้ผ่านแต่ก็ต้องพูดความจริงอีกแหละว่าสวเนี่ยใครประสานงานท่านได้ดีที่สุดนี่ผมให้เกียรตินะผมใช้คำว่าประสานงานถ้าคนอื่นก็จะบอกว่าใครสั่งท่านได้เพราะนั้นถ้าดูตามเส้นทางแล้วนี่คนที่จะชี้ขาดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้สำเร็จไม่สำเร็จคือภูมิใจไทยรู้กันนะใจนี่ไม่ต้องไปเดามากเพราะรู้ใจจึงกังวลใจว่าท่านไม่คิดอยากจะแก้หรือท่านก็เต็มใจหรือเปล่าหรือเป็นเพราะมีความจำเป็นต้องแลกกันด้วย เอ็ม โอ เอ ต้องแลกด้วยตำแหน่งนายกท่านก็รับปากไปเพื่อนเราคนที่อยากแก้ก็รู้ว่าอยากแก้อยู่หรอกนะเพื่อนเราซึ่งเป็นพรรคประชาชนที่ผมไม่สบายใจก็คือท่านไปไว้ใจกับคนที่ไม่อยากแก้แต่ไม่ไว้ใจกับคนที่อยากแก้อย่างเราคนลวงเธอรักคนรักเธอลวงอยากให้ไปฟังเพลงนี้มาก